ถึงวิธีการทำนะคะ มินก็จะใส่ผักรวมทั้งหมดที่หั่นไว้แล้วก็ที่เตรียมไว้นะคะ ส่วนเครื่องปรุง อันดับแรกเลยนะคะ มินก็จะใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อย พริกป่น เออน้ำปลาก่อน น้ำปลาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่น พริกป่นชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วป่นผงพม่านะคะ อันนี้ซื้อมาถุงละสิบบาทนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสพริกแดงพม่านะคะ นี่ ราดลงไปเลยชอบแบบเปรี้ยวๆหน่อยก็คือใส่เยอะๆนะคะ อ่า แล้วก็มาคลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะคะ คลุกขยำให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ลองชิมเอารสที่เราชอบนะคะ ตามใจชอบเลย อ่า พอขยำเรียบร้อยก็จะเป็นสีประมาณนี้ นี่น่ากินไหม จะบอกว่ารสชาติคือโอเคมาก คือรสชาติคือดีสุดๆ อร่อยนะคะ มินก็มาเปลี่ยนจานพร้อมเสิร์ฟกินนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มากิน ถ้าเกิดแถวสังขละบุรีนะคะ ก็จะเรียกว่ายำหัวหมูนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมิ้นถามแม่บ้านมิ้นนะคะ ถ้าเป็นคนพม่าเขาก็จะเรียกว่ายำสปาเกตตี้ หรือว่าถ้าเป็นพูดเป็นภาษาพม่าก็จะเป็นยำอะไรนะ พูดเป็นภาษาพม่านี่แบบข้าวเชวข้าวเชวเลโตอืมก็คือจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่แล้วก็ทำวิธีการทำนะคะ เห็นแม่บ้านมิ้นบอกว่าก็ไม่เหมือนกัน แต่อันนี้มิ้นจะทำสูตรที่ที่สังขละบุรีเขาทำกันนะคะ เพราะว่าน้ามิ้นเนี่ยขายตั้งแต่มิ้นเป็นเด็กแล้วมิ้นเคยไปช่วยเขานะคะ ตอนที่ขายไอ้ยำตัวนี้นะคะ แล้วแบบคนก็ชอบกินกันเยอะมาก ขายดีมาก แต่ไม่รู้ปัจจุบันนี้ยังขายดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้ามิ้นเลิกขายไปแล้ว หมายถึงว่าร้านอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้ว่าเขายังขายอยู่หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ รสชาติก็จะเขาจะมีจุดเด่นของเขาก็คือซอสพริกกับผงถั่วป่นของเขาจะอร่อยมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ใส่หัวหมูด้วยนะคะ อือหืออร่อย มิ้นทำแบบเผ็ดๆไง ใส่พริกป่นเยอะๆ ใส่ซอสเยอะๆ ซอส ซอสพริกเขาอะอือหืออร่อยมากอืม มีความกึดของ หัวหมู หอมแดงนี่ปกติ อ่าสูตรบ้านมินไม่ใส่นะคะแต่ว่า มันมีอยู่แล้วก็เห็นแม่บ้านบอกว่าถ้าใส่ก็จะอร่อยอะไรเงี้ยมินก็เลยใส่ เส้นมินต้มนานไปนิดนึงมันก็เลยแบบ ปกติมันจะต้องเป็นแบบเส้นแบบ สลวยเลยอันนี้มันแบบติดกันหมดเลย ทำเองอร่อยเองนะคะ อืม อร่อยมาก จริงๆเส้นต้องใส่เยอะกว่านี้นะแต่เส้นมันติดกันมิ้นก็เลย ใส่นิดเดียว พม่าก็มีสปาเกตตี้นะคะ โปรดมิ้นเลยนะขนมจีนกับอันเนี้ย หัวหมูกึดมาก แล้วก็ส่วนแตงนะคะนิยมใช้แตงร้านนะคะ มะเขือเทศนี่อร่อยมาก เอาไว้ก่อนเอาไว้ประดับจานก่อน นำเสนออร่อยมาก โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปกินต่อนะคะโอเคค่ะขอบคุณที่รับชมเลยนะคะทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตามหรือไม่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย